และนี่เรากำลังจะออกเดินทางไปสู่โลกกว้าง อันไพศาลที่มีธรรมชาติเป็นตัวนำเราจะพาพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปสู่
พุทธอุทยาน
หินเหิบพระภูทองหรือพระเจดีย์เก้ายอด เนินนี้เนินปราบเซียน นำโดยพานยอด เขากำลังพาพวกเราไปสู่ แล้วก็ไปจะไปดูหมาหลวงตาซึ่งหมาหลวงตาเยอะมาก เอาละเด้อหมาเฮาละเด้อวันนี้เด้อ
HUM YAI ได้เยอะมาก ตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ โอ้ด้านล่างก็จะมีน้ำตก
เส้นทางอันไกลโพ้น มุ่งสู่อุทยานหินเหิบซับภูทอง และมหาหลวงตาสมบูรณ์โอ้เทียบที่งามแต่ว่า
นี่ไงหลวงตา เจอหลวงตาแล้ว